ยายจ๋าเหลือไว้ให้หนูหน่อยนะ อย่าเอาไปหมดนะยายนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไม่มีอะไรกินนะยายนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะหาเห็ดปลวกกันนะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือมีดเอาไว้งัดนะ งัดทางงัดทางงัดนะคะ งัดเห็ดขึ้นมา ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนยางนะ นี่ บริเวณสวนยางนะคะ ไปกันเลย นี่คืออุปกรณ์ที่สองนะคะ ก็คือไม้เอาไว้เขี่ยเขี่ยเขี่ยนะคะ นี่อุปกรณ์ที่สอง เราก็จะเดินหาเห็ดนะ ถ้าเราก็เขี่ยเขี่ยอย่างนี้นะคะ เขี่ยเขี่ยหานะ นี่ นี่ อันนี้คือเห็ดหูหนูนะคะ กินได้ค่ะ แต่ว่าเรายังไม่เก็บนะ เพราะว่า จุดประสงค์ของเราก็คือเห็ดปลวกนะคะ อันนี้น้องจิ๋ว เดี๋ยวให้น้องจิ๋วนี่โตก่อนนะ ค่อยเก็บค่ะ กินไม่ได้ หาต่อไปค่ะ จุดประสงค์ของเราคือเห็ดปลวก ไปค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้ว นี่นะ วิธีการนะคะ จึ๊บ เอามีดนะ เสียบลงไปใต้ดิน นี่นะคะ งัดเข้าขึ้นมา นี่ เราก็จะได้เห็ดปลวกนี่นะ แล้วก็ใส่ เอาใส่คูนะคะ นี่ นี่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 ทุกคน เจออีกแล้วค่ะ นี่ เห็ดปลวกของเรา วิธีการก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเอาหญ้าออกก่อน นี่ เขี่ยเขี่ยออกนะ เอามีดนะ เสียบลงไปใต้ดิน ชุบ อิช งัดขึ้นมาค่ะ งัด งัด เราก็จะได้เห็ดนี่ไง นี่ นี่ สังเกตดูนะ ข้างในนี้นะคะเขาจะมีหนอนเห็นไหม เราต้องทำความสะอาดด้วยการลวกนะคะ ก่อนที่จะรับประทาน นี่ ได้อีกแล้วค่ะ เจ้ามดแดงออกไปนะ นี่นะคะ ระหว่างทางนะ เราก็จะเจอเห็ดหลากหลายชนิดนะคะ อันนี้กินไม่ได้นะ เก็บเห็ดเราต้องดูดีๆนะ ไม่งั้นโดนเห็ดมีพิษนี่ซวยเลยนะคะ
ได้หมดเลยนะ นี่ค่ะ วิธีการก็เหมือนเดิมนะคะ เอามีดนะ เนี่ยงัดขึ้นมา ค่อยๆดึงนะคะนี่ทำแบบนี้ นี่ก็เหมือนกันนะ งัดค่ะ แล้วก็ดึง นี่
การหาเห็ดปลวกนะคะ ทุกคนสังเกตง่ายๆเลยนะ ตรงไหนที่เห็ดขึ้นนะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เนี่ยเห็นไหมสังเกตที่ใบไม้นะ ถ้าเกิดว่าเห็ดมันเกิดขึ้นมา มันจะดันใบไม้ขึ้นมา สังเกตดูนะทุกคน เนี่ยเป็นเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็งัดเหมือนเดิมนะ ใช้มีดแล้วก็งัดขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆดึงออกมาเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม หมดเลยอะค่ะ แต่ว่าเวลาเราหาเนี่ย ถ้าเราอยากหาเจอง่ายๆนะ เราต้องนั่งนะ เห็ดปลวกน่ะ จะบอกให้นะคะว่าเห็ดปลวกเนี่ย เขาจะเกิดตามจอมปลวกนะ ก็คือ เห็ดปลวกเนี่ยจะเกิดจากรังเดิมของปลวกนี่ อันนี้เป็นรังเดิมของปลวกนะคะ นี่เป็นที่ที่เห็ดเกิดนะ เราก็จะปิดไว้ อันนี้เป็นรังใหญ่นะคะ นะเห็นขาวๆไหมคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเห็ดก็จะเกิดอีกนะคะ
เสียบลงไป
การเก็บเห็ดนะคะ ทุกคนก็ทำเหมือนเดิมปกติอะค่ะ ใช้อะไรก็ได้นะ ในการงัดไม่ว่าจะเป็นมีด เป็นไม้ หรือว่าจะเป็นช้อน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถงัดเห็ดขึ้นมาได้นะ แล้วทีนี้เวลาเก็บเห็ดนะ สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือ เราต้องทายากันยุงด้วยนะ เพราะว่ายุงเยอะ แล้วที่สำคัญเราพกไม้เพื่ออะไร เพราะว่าแมลงสัตว์กัดต่อยมันมีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังระวังกันด้วยนะ อันนี้ระหว่างทางของเราเราจะเจอเห็ดหลากหลายชนิดนะคะ เห็ดอันนี้ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะสีแดง
กินไม่ได้นะจ๊ะทุกคน
แต่ที่มั่นใจก็คือว่ามันกินไม่ได้แน่นอนนะ
หรืออาจจะกิน ก็ไม่รู้นะ
เจออีกแล้วค่ะทุกคน นี่ ตรงนี้เยอะ นี่ เยอะมาก
เวลาเก็บเห็ดนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีเด็กไปด้วยนะ ห้ามใช้มีดเด็ดขาดนะคะ อย่าให้เด็กใช้มีดนะ มันอันตราย ใช้อะไรก็ได้ที่มันงัดได้นะ
เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ นะ แล้วก็ปิดไว้ สวนนี้ก็สวนของเรานะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ค่อยๆทำนี่นะ ใช้ปลายช้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่อยๆให้น้องงัดขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าเห็ดเราก็มีเยอะ เราไม่ได้รีบไปไหนเนาะ ค่อยๆทำนะ
ได้หลายอยู่บ่คะ บ่ได้เลยบ่ อ๋อ
เดาได้ยี่บ่
กะ บ่ทันเขาแล้ว แมน แต่ละมือ จักไผต่อไผมาเก็บบ่ทันเขา เขาหาไปก่อนแล้ว ไม่มีแล้ว ไปหากับยายมันท่าทางจะเยอะ โอ้ย ทุกคน เจอแล้วจ้า นี่เจ้าเห็ดน้อย ระวังหลากย่างแน่เด้อค่ะ หลากย่างขาด
บีงัดตรงนี้ด้วยสิ มันมีตั้งเยอะอะ
อยู่บ้านใดคะ
ค่ะแล้วเอาทั้งเรื่อง
บ้านยาเลี้ยวบ่
ใกล้ๆนี่ล่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยมีอีกเยอะเลย ตรงนี้มันเกิดตามรากยางเลยอะยาก
อุ้ยระวังรากยางนะ
โอเคมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะที่เราเก็บใช้ไม้เงี้ยเข้าไปได้ อู้ เห็ดมันโดนรากยางทับไป เด็กมา นั่นหัวมัน
ไหน
ที่มันหักออกมา
เนี่ยรากยางเยอะอ่ะเอาไปหามีดไปถามพ่อมีดอยู่ตรงไหน อันนี้เห็ดจิ๋วจ้าน่ารัก นี่ก็มีนะคะ โอ้ยเจ้าเห็ดเล็กเห็ดน้อย
เอาขู่มาเบิ้ง
ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนนะคะ ทุกคนเจออีกแล้วค่ะนี่น่ารักไหม อันนี้เรียกว่าเห็ดระโงกนะคะกินได้ค่ะแต่ว่าเรายังไม่เก็บนะเพราะว่า เราจะกินเห็ดปวกก่อนแค่เห็ดปวกเราก็ได้เยอะแล้วเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้เขาโตกว่านี้ก่อน น่ากิน อุ๊ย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 ทุกคนทุกคนทุกคน อะไรเนี่ยเห็นหัวน้อยๆของเห็ด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แท้ ว้าว โอ้ โอ้ยังมีอีกยังมีอีก โอ้โห เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนนะคะ ค่ะ ทุกคนภูมิใจมากอ่ะนี่ เยอะมากนะคะเก็บที่ป่ายางตัวเองนะเก็บชิวๆสบายๆไม่ต้องกังวล เพราะว่าเป็นพื้นที่ของตัวเองนะคะเราไม่ได้ไปขโมยใคร นี่เยอะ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 มากเยอะมากเดี๋ยวจะเอาไปซุปเอาไปแกงเอาไปผัด แค่นี้เราก็พอใจแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตไปขูดและล้างทำความสะอาดเห็ดก่อนนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ทำอาหารวันนี้ก็พอแค่นี้แหละเนาะ
คูณสอง
ในแต่ละวันแต่ละวันนะทุกคน ป่ายางเราอ่ะจะมีแขกมาเยี่ยม ทุกวันทุกวันนะ
ยายจ๋าเหลือไว้ให้หนูหน่อยนะ อย่าเอาไปหมดนะยายนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไม่มีอะไรกินนะยายนะ
วันนี้ก็พอแค่นี้แหละทุกคน บ๊ายบายค่ะ